สวัสดีทุกคนในช่อง YouTube เอ อี ซี by Beam ค่ะ วิดีโอนี้นะคะเราจะมาพูดกันถึงเรื่องการเพิ่ม engagement ให้กับทั้ง Facebook ส่วนตัวและ Facebook Fanpage เราจะมาดูกันนะคะว่าบีมใช้วิธีการไหนบ้างในการเพิ่ม engagement เพิ่มการเข้าถึงใน Facebook ส่วนตัวเราเพื่อที่ว่าเวลาเราจะโพสต์ขายของในอนาคตอ่ะ มันจะได้ไม่แห้ง มันจะได้ไม่แป๊กไง ซึ่งเดี๋ยวบีมจะมาแฉหมดในวิดีโอนี้ค่ะ และในส่วนของ Facebook Fanpage นะคะ บอกได้เลยว่าตั้งแต่มีโควิดมานะ ทุกคนหันมาทำการตลาดออนไลน์มากยิ่งขึ้น พอมีการเปิดเพจมากยิ่งขึ้น Facebook เขาเลยปรับการมองเห็นการเข้าถึงให้น้อยลงมากๆ สังเกตได้เลยว่าที่จริงอะค่ะ ก่อนโควิดเราโพสต์อะไรไปนะ การเข้าถึงของเราจะอยู่ประมาณหลักพันอ่ะหลักพันคน พอโควิดมาเรื่อยๆ มันเริ่มลด <laughs> จากหลักพันเหลือหลักห้าร้อยหลักห้าร้อยลดลงมาอีก เหลือหลักร้อยต้นๆ แล้วลดลงมาอีกจ้า เหลือหลักสิบ พอเกือบปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด มันเหลือหลักหน่วยจ้ะ คือเจ็บมากๆเลย เราโพสต์อะไรไปแทบจะไม่มีคนมองเห็น ซึ่งเราใช้เวลา สาม เดือนเท่านั้นที่เราพลิกฟื้นเพจที่มันเคยจะตายแล้วอ่ะ คือไม่มีคนมามีส่วนร่วมแล้ว ให้กลับมามีส่วนร่วมได้ แล้วจะบอกว่าตอนนี้ Reach ของบีม การเข้าถึงใน Facebook Fanpage มากกว่าก่อนโควิดด้วยซ้ำอ่ะเพราะฉะนั้น อ้าว อยู่ฟังกันเลยจ้าว่ามีเคล็ดลับอะไรบ้าง เรามาเริ่มต้นกันที่การเพิ่มการเข้าถึงและการเพิ่มการมีส่วนร่วมบน Facebook ส่วนตัวกันก่อนเลยค่ะ ปกติแล้วสิ่งที่เราทำเวลาเราเห็นโพสต์ของเพื่อนคืออะไรคะ กดไลค์ให้เขาถูกไหม แต่บีมจะบอกว่าให้คุณเปลี่ยนนะ วันนี้ถ้าคุณได้ดูวิดีโอบีมแล้ว ให้คุณเปลี่ยนจากกดไลค์เป็นกดหัวใจให้เขา เพราะการที่คุณไปกดหัวใจให้เพื่อน ข้อแรกเลยคือ เพื่อนจะเห็นว่าเฮ้ยคนนี้มากดหัวใจให้เราเขาใส่ใจเราจริงไหม เพราะอย่างตัวบีมอย่างเงี้ยค่ะบีมชอบไปเช็คนะว่าใครกดไลค์กด love ใครกดอะไรให้เนาะ แล้วเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยคนที่กดหัวใจให้อะเขาใส่ใจเรามากกว่าคนที่กดไลค์ให้เรา และในข้อที่สองค่ะ ก็คือในส่วนของอัลกอริทึมของ Facebook เอง เขาจะมองว่าการที่คุณไปกดไลค์กับการที่คุณไปกด love ให้เขา เวลาคุณกด love อะค่ะ คุณต้องใช้พลังมากกว่าอีกนิดนึง คือคุณต้องกดค้างไว้ เลื่อนขึ้นแล้วค่อยเลื่อนขวา ถึงจะกดตัว love ได้ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ Facebook ก็จะมองว่าอ่ะเขาจะให้คะแนนคุณในความพยายามมากยิ่งขึ้น เพื่อนคนที่คุณไปกด love ให้อะค่ะ ก็จะมี chance มีโอกาสที่เห็นโพสต์ของคุณมากกว่าแค่คุณไปกดไลค์ให้เขา และในแง่ของอัลกอริทึมเองค่ะ การที่คุณไปกด love หรือไปกด care อะไรต่างๆ ที่ไม่ใช่ให้กดไลค์อะค่ะ คุณก็จะได้คะแนนมากยิ่งขึ้นเช่นกันค่ะ ข้อที่สองค่ะ ก็คือว่าอย่างตัวบีมนะคะ บีมจะมีวันหนึ่งเลยค่ะ ที่เราจะบอกตัวเองว่า หนึ่ง ชั่วโมงหลังจากนี้ไม่ว่าใครโพสต์ของใคร โผล่มาบน Facebook ของเรา เราจะไปกด love ให้เขาข้อแรกแล้ว ข้อที่ สอง เราจะคอมเมนต์อะไรก็ได้ บนภาพของเขาอีกทีหนึ่ง ตรงนี้ค่ะจะเป็นการเปิดการมองเห็นระหว่างคุณและเพื่อนของคุณมากยิ่งขึ้นด้วย เคล็ดลับข้อที่ สาม ค่ะที่บีมทำก็คือว่า บีมจะไป Happy Birthday เพื่อนๆ ทุกๆคนในวันนั้นที่ Facebook เขาแจ้งเตือนว่าเนี่ยคือวันเกิดเพื่อน เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าการที่เรามี Facebook ส่วนตัว สิ่งหนึ่งที่เราต้องใส่ใจก็คือว่าเราต้องพยายามเข้าถึงเพื่อนทุกคนให้ได้มากที่สุด เพราะอะไรคะ ลองสังเกตดูนะ ทุกวันนี้คุณอาจจะมีเพื่อนอยู่ สองพัน คน สามพัน คน แต่เพื่อนหลักๆที่คุณเห็นอยู่จริงๆอ่ะ มีอยู่ประมาณแค่ร้อยคนเท่านั้นเองถูกไหมคะ แปลว่าอะไร แปลว่าเปอร์เซ็นต์การเข้าถึงเปอร์เซ็นต์การมองเห็นระหว่างคุณกับเพื่อนคุณอ่ะ มันน้อยมากๆเลย การที่มี Facebook ส่วนตัวเนี่ยค่ะ เราต้องพยายามเข้าถึงทุกคนให้ได้มากที่สุดนะคะ แล้วเชื่อไหมหลังจากนั้นนะคะ Facebook จะเริ่มเปิดการมองเห็นโพสต์ของเราอ่ะ ให้เพื่อนคนนั้นมากยิ่งขึ้น แล้วในอนาคตถ้าเราเกิดจะโพสต์ขายของอะไร เพื่อนเหล่านั้นอ่ะที่แต่ก่อนไม่เคยเห็นโพสต์เราเลย ก็จะเห็นโพสต์ของเรามากยิ่งขึ้นเช่นกันค่ะ และข้อที่สี่ค่ะ เทคนิคนี้นะ คือบิมจะใช้ตอนที่ก่อนที่จะลงโปรโมทอะไรก็ตามบน Facebook ส่วนตัว หรือว่าก่อนที่เราจะลงขายของลงโปรโมทคอร์สนะคะ สิ่งที่บีมจะทำก่อนหน้านั้นนะบีมจะให้เวลาตัวเองประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง ในการที่เราจะเข้าไปดูใน friend list ของเรานะ แล้วไปดูซิว่าเฮ้ยมีเพื่อนคนไหนที่เราเป็นเพื่อนกันอะแต่เราไม่เคยเห็นโปรไฟล์เขาไม่เคยเห็นรูปเขาบน Facebook เราเลย เราจะคลิกเข้าไปใน Facebook เขานะคะ แล้วไปไล่กดหัวใจนะ รัวๆ อย่างต่ำสิบภาพ พอคุณทำอย่างนี้แล้วปุ๊บ มันจะเป็นการ trigger Facebook เลยนะว่า Facebook เนี่ยต้องเปิดการมองเห็นระหว่างเราและเพื่อนคนนี้แล้ว แล้วหลังจากนั้นเราก็โพสต์ขายของจ้ะ โพสต์คอร์สของเราจ้ะ แล้วเพื่อนๆกลุ่มเหล่านี้ที่ไม่เคยเห็นโพสต์เราก่อนหน้านี้เขาก็จะกลับมาเห็นโพสต์ของเรา และนี่นะคะก็เป็น สี่ เทคนิคที่บีมใช้ในการเพิ่มการเข้าถึง เพิ่มการมีส่วนร่วมใน Facebook ส่วนตัวจ้า คราวนี้เรามาพูดถึงวิธีการแก้ไขปัญหา Reach การเข้าถึงบน Facebook Fanpage ของเราที่มันตกฮวบฮาบมากกันดีกว่าค่ะว่าเราจะสามารถมีวิธีไหนบ้าง อ่ะข้อแรกเลยค่ะ เวลาคุณโพสต์อะไรบน Facebook Fanpage ของคุณนะ คนส่วนมากโพสต์ไปแล้วก็อ่ะเสร็จ ปิดหน้าจอหนีไปทำอย่างอื่นต่อ แต่ว่าอย่าลืมนะว่า Facebook อ่ะ is all about engagement ถ้าคุณมี engagement ที่ดี มีส่วนร่วมที่ดี Facebook ก็จะเปิดการเข้าถึงมากยิ่งขึ้น แต่ถ้า engagement ของคุณไม่ดีเลย ต่ำมากๆ Facebook ก็จะปิดกั้นการมองเห็นให้น้อยลง น้อยลง น้อยลงเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ว่าคุณจะโพสต์อะไรบน Facebook Fanpage ของคุณ ข้อแรกเลยค่ะ คือให้คุณเป็นคนแรก ที่ไปกดหัวใจให้กับโพสต์โพสต์นั้น คุณอาจจะแบบว่า เฮ้ย ตลกว่า ใครจะมานั่งกดหัวใจให้กับโพสต์ตัวเอง บอกว่าวันนี้ใครจะคิดอะไรก็ช่างเขา แต่เรารู้ตัวว่าเราทำไปเพื่อ engagement เพื่ออัลกอริทึมของ Facebook ค่ะ หลังจากที่คุณกดหัวใจให้กับโพสต์ของตัวเองนะคะ ข้อที่ สอง ค่ะ ทิปข้อนี้บิมแนะนำว่าให้คุณพิมพ์ใต้คอมเมนต์ของตัวเองไปเลย ถ้าเป็นโพสต์ขายของนะคะ สมมติว่าคุณขายของใน Shopee หรือ Lazada เนาะ นอกจากที่จะเอาลิงก์ของ Shopee Lazada นะคะ แปะไว้ที่แคปชั่นแล้ว ก็เอามาแปะไว้อีกทีหนึ่งใต้คอมเมนต์ค่ะ ประมาณว่าสามารถสั่งซื้อเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์นี้เลย Shopee หรือ Lazada ลิงก์นี้เลย การที่คุณไปคอมเมนต์ใต้โพสต์ของตัวเองอีกรอบหนึ่งก็คือการเพิ่ม engagement ให้ตัวเองไง สมมุติว่าพอคุณโพสต์อะไรบนแฟนเพจของคุณไปแล้วค่ะ แล้วคุณไปกดหัวใจให้กับโพสต์นั้นนะ โพสต์นั้นก็จะได้ engagement เพิ่ม หนึ่ง คะแนน พอคุณไปคอมเมนต์ใต้โพสต์ตัวเองอีก โพสต์นั้นก็ได้ engage เพิ่มอีก หนึ่ง คะแนนเป็น สอง คะแนน ดีกว่าแค่คุณโพสต์ไปแห้งๆ ไม่ได้คะแนน engagement เลยไหมคะ และเทคนิคข้อที่ สาม ค่ะ หลังจากนั้นพอคุณคอมเมนต์ใต้โพสต์ของคุณเรียบร้อยนะคะ ให้คุณกดหัวใจให้คอมเมนต์นั้นอีกรอบหนึ่งเป็นการเพิ่ม engagement อีก หนึ่ง คะแนนเป็น สาม คะแนน อีกข้อที่ สี่ ที่บิมใช้นะคะ ก็คือเวลาเราคอมเมนต์เนาะแทนที่จะคอมเมนต์อะไรทั่วไปนะคะ ลองคอมเมนต์เป็นคำถามดูค่ะ เพื่อที่ว่ามันอาจจะมีโอกาสที่มีคนมาตอบเพิ่มเติม ใต้โพสต์โพสต์นั้นและเมื่อมีคนมาตอบเพิ่มเติม คุณก็จะได้ engagement มากยิ่งขึ้นเช่นกันไงคะ หลังจากดูวิดีโอนี้จบนะบีมแนะนำว่าให้คุณกลับไปที่ Facebook Fanpage ของตัวเองเลยนะ และข้อแรกเลยค่ะ คือไปกดหัวใจรัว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 ให้ทุกๆโพสต์ที่คุณได้โพสต์ไปในปีนี้เลย แล้วหลังจากนั้นนะคะ ค่อยๆนะ บอกเลยนะว่าค่อยๆ อย่าไปคอมเมนต์ทีเดียวนะ ไม่งั้นมันจะดูเป็นสแปมนะคะ ค่อยๆ ไปคอมเมนต์ใต้โพสต์ของคุณนะ โพสต์นั้นเกี่ยวกับอะไร ก็ลองหาคำคอมเมนต์ดู หรือคอมเมนต์เป็นเชิงคำถามก็ได้ พอคอมเมนต์เสร็จก็ให้กดหัวใจใต้คอมเมนต์นั้นอีก แนะนำว่าทำวันละสิบโพสต์ก็ได้ค่ะ แต่ทำไปเรื่อยๆ อันนี้มันเป็นแค่ tips แค่ trick เคล็ดลับส่วนหนึ่งนะคะ ส่วนที่สำคัญที่สุดนะ ก็ยังหนีไม่พ้นในเรื่องของคอนเทนต์ค่ะ คอนเทนต์ทุกวันนี้นะคะ ต้องมีหลายรูปแบบด้วย ไม่สามารถมีแค่รูปแบบเดียวได้แล้วหวังว่ามันจะเป็นไวรัล บางคนชอบดูวิดีโอ บางคนชอบอ่านบทความ บางคนชอบดูภาพที่เป็นอินโฟกราฟิกที่จบในภาพเดียวสามารถแชร์ต่อได้ ถ้าวันนี้คุณยังไม่มีวิดีโอไปทำวิดีโอค่ะ ถ้าวันนี้คุณยังไม่ได้เริ่มต้นไลฟ์คุณเริ่มต้นไลฟ์ค่ะ ถ้าวันนี้คุณไลฟ์แล้วทำวิดีโอแล้ว แต่ว่ายังไม่มีบทความ แนะนำว่าเอาสิ่งที่คุณได้พูดในไลฟ์อะหรือในวิดีโออะมาเขียนสรุปเป็นบทความอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าคนบางกลุ่มจะชอบอ่านบทความมากกว่าฟังวิดีโอ และสุดท้ายนี้ทิปที่บีมใช้ในการเพิ่ม engagement ในเพจของบีมนะคะ ก็คือการตั้งคำถาม เพราะทุกวันนี้ Facebook เขาอยากให้เราทำตัวเป็น community ค่ะ ไม่ใช่เอาแต่เพจขายของ คุณขายอะไร คุณทำตัวให้เป็นแหล่งรวมพลของคนที่ชอบสิ่งนั้นมาคุยกันในเพจของคุณ อย่างเช่นเพจของบีมนะคะ เอ อี ซี by Beam สอนส่งออกออนไลน์ เราจะพูดถึงเรื่องส่งออก พูดถึงเรื่องการตลาดออนไลน์ เพราะฉะนั้นสิ่งที่บีมทำนะคะ หนึ่งครั้งใน หนึ่ง อาทิตย์ก็คือโพสต์แบบตั้งคำถามประมาณว่า คุณคิดว่าระหว่างขายสินค้าในไทยกับส่งออกประเทศเพื่อนบ้าน ตอนนี้อันไหนยากกว่ากัน แล้วเชื่อไหมแค่โพสต์แบบเนี้ยธรรมดาธรรมดาเลย มีคนมาตอบ มีคนมา engagement เยอะแยะมากมายเลย บางคนบอกว่าขายในไทยยากมากเลยค่ะ บางคนบอกว่าขายส่งออกตอนนี้ยากยิ่งกว่า พอเขามาตอบเยอะๆ นั่นแหละคุณได้ engagement เพิ่มเรียบร้อย และพอคุณได้ engagement เพิ่มเรียบร้อย โพสต์ต่อไปที่คุณโพสต์ Facebook ก็จะเปิดการมองเห็นให้มากยิ่งขึ้นเช่นกันค่ะ บอกได้เลยว่าเทคนิคนี้และวิดีโอนี้มีแค่ช่อง YouTube ช่องนี้เท่านั้น บีไม่ได้เอาไปลงในโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มอื่นๆนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณดูมาถึงตอนนี้แล้ว ยังไม่ได้กด subscribe นะคะ กด subscribe ให้บีมด้วยนะ แล้วถ้าคุณได้ดูมาถึงตอนจบตอนนี้นะคะ อยากให้คุณพิมพ์ใต้วิดีโอนี้ว่า เปลี่ยนจากการกดไลค์เป็นการกด love ค่ะ เพื่อบีมจะได้รู้ว่าคุณดูถึงตอนจบของวิดีโอ และมันก็จะเป็นผลดีกับตัวอัลกอริทึมของ YouTube บีมด้วยเช่นกันค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า กับสาระความรู้ดีๆ เรื่องส่งออกและการตลาดออนไลน์แบบนี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ